ถ้าคุณกำลังมีปัญหาท้องอืดแน่น นะคะ มีลมมีแก๊ส แล้วก็ยังอยากที่จะดูแลสุขภาพด้วยสมุนไพรตัวนี้นะคะ เรามาทำความเข้าใจกันนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องของธรณีสัณฑฆาตกันค่ะ หลายคน อาจจะไม่เคยได้ยินคำว่าธรณีสัณฑฆาต ธรณีสัณฑฆาตในความเป็นจริงก็คือสมุนไพรไทยตำรับ ที่มีคุณสมบัติในการที่จะทำความสะอาดระบบลำไส้ ที่ผ่านมามีหลายคลิปนะคะที่พูดถึงธรณีสัณฑฆาตไป ว่าสามารถที่จะช่วยลุตะกันที่จับเกาะอยู่ในบริเวณลำไส้ใหญ่ได้อย่างนุ่มนวลปลอดภัยและได้ผล มันจะไม่เหมือนกับยา ระบายนะคะ หลายท่านอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะธรณีสัณฑฆาตมันคือยาระบายไหมไม่ใช่ค่ะ เพราะยาระบายเนี่ยค่ะเขาจะทำหน้าที่ในการทำให้ลำไส้เนี่ยมีการบีบตัวและก็ทำให้ของเสียเนี่ยสามารถที่จะขับออกนอกร่างกายได้ แต่วิธีการนั้นนะคะมันก็จะได้สำหรับของเสียใหม่ๆที่อยู่บริเวณปลายก็จะออกมาได้ง่าย ท่านจะสงสัยว่าเอ๊ะก็ถ่ายทุกวันจำเป็นไหมทานได้ไหมหรือควรทานไหม ดิฉันก็อยากจะบอกว่า ถ้าตราบใดที่เราทานเนื้อสัตว์และทานไขมัน สองอย่างนี้ค่ะเมื่อร่างกายเขาย่อยเสร็จแล้วเนี่ยมันจะเกิดเป็นตะกันเหนียวแล้วจับเกาะอยู่บริเวณลำไส้ใหญ่ ไม่ว่าคุณจะทานอะไรลงไปตะกันเหนียวนี้เนี่ยมันก็จะไม่หลุดออกมาโดยง่าย แต่มันจะสามารถ หลุดออกมาได้โดยการใช้สมุนไพรไทยที่เรียกว่าธรณีสัณฑฆาต บางคน รู้สึกว่าถ่ายไม่สุด มีความรู้สึกว่าไม่สบายท้อง มันเหมือนอึมครึมอยู่ตรงนั้นแหละนะคะ ก็เลยคิดว่าเอ๊ะถ้าเผื่อว่าเราสามารถที่จะถ่ายมันได้อย่างหมดจดจริงๆมันน่าจะสบาย ก็เลยไปหาซื้อไม่ว่าจะเป็น ยาระบาย บางคนก็ใช้ลูกสวน บางคนก็ใช้กาแฟดีท็อก ดิฉันมี เอฟ ซี อยู่ท่านหนึ่งเธอใช้กาแฟเนี่ยสวน ลำไส้ใหญ่เนี่ยมาเป็นเวลานานเป็นสิบปี ปรากฏว่าปัจจุบันนี้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ต้องดีท็อกกาแฟทุกวัน วันไหนไม่ดีท็อกวันนั้นคือแน่นท้องไปหมดเลยแล้วมันก็จะเกิดการอืดการแน่นมีลม นั่นหมายความว่าลำไส้ ไม่สามารถทำงานได้เป็นปกติ เนื่องจากเขาได้รับการกระตุ้นตลอดระยะเวลาสิบปีที่ผ่านมา จึงไม่น่าแปลก ลำไส้เนี่ยค่ะเขาจะเปรียบว่าคือสมองที่สอง คือเขาจะรับรู้ได้ตลอดเวลาว่า ถ้าคุณไม่ขับถ่ายตามเวลาที่ควรจะเป็น ในที่สุดเขาก็จะปรับตัวมาในช่วงเวลาที่คุณเหมาะสม เช่นคุณนอนดึกแล้วตื่นสาย คุณก็จะไม่ปวดท้องในช่วงตีห้าถึงสองโมงเช้าซึ่งเป็นช่วงที่ร่างกายเขาจำเป็นที่จะต้องขับของเสีย แต่คุณจะมาปวดถ่ายตอนที่เที่ยงหลังจากที่ตื่นแล้ว ซึ่งตรงนี้เองนะคะที่ทำให้เกิดปัญหา โดยเฉพาะอย่างยิ่งวัยทำงานปัจจุบันนี้นะคะ ที่นอนดึกใช้ช่วงเวลากลางคืน ท่องอินเทอร์เน็ต แล้วก็ไม่หลับไม่นอน พอเช้าขึ้นละค่ะจะหลับแล้ว อันนั้นก็คือมันทำให้นาฬิกาชีวิตเนี่ยก็สับสนโอลหม่านไปหมดเลย ทำงานไม่ถูกว่าเขาจะทำงานเวลาไหน ในความเป็นจริงร่างกายของมนุษย์นี่แหละค่ะ ถ้าเปรียบเทียบนะคะ ก็คือมีนาฬิกาชีวิตกำกับอยู่ ช่วงเวลาไหนร่างกายเขาจะต้องฟื้นฟู ช่วงเวลาไหนร่างกายเขาจะต้องมีการขับพิษ ช่วงเวลาไหนที่เขาจะต้องขับถ่าย ช่วงเวลาไหนที่น้ำย่อยเขาจะออกมา หรือแม้กระทั่งเรื่องน้ำย่อยเรื่องเดียวนี่แหละค่ะ ถ้าคุณทานอาหารไม่เป็นเวลาน้ำย่อยเขาก็จะเรียนรู้แล้วเขาก็จะไม่ออกมาตามเวลาที่ควร แต่เขาจะไปออกในช่วงเวลาที่บางครั้งมันไม่เหมาะไม่ควร แล้วก็ทำให้มีปัญหานำมาซึ่งโรคภัยไข้เจ็บเช่น กรดไหลย้อน แผลในกระเพาะอาหาร ท้องอืดเฟ้อ แน่นจุก จนกระทั่งถึงไม่ขับถ่าย และเป็นเถาดานในที่สุด ซึ่งตรงนี้เองนะคะ คือต้นเหตุของเซลล์มะเร็งเซลล์แรกที่จะเกิดขึ้น ถ้าปล่อยให้ไม่ขับถ่ายมาเป็นเวลานาน ทีนี้เรามาคุยกันนะคะว่าตัวธรณีสันฑฆาตเนี่ยค่ะว่าทานแล้วเขาจะเป็นยังไงบ้าง ธรณีสันฑฆาตเขาจะทำงาน แปดถึงสิบ ชั่วโมงโดยประมาณ หลังจากที่ทานไปแล้วกลางคืนก่อนนอนแค่ครั้งเดียว ซึ่งปริมาณการทานนะคะ ก็สามารถที่จะดูได้จากธาตุของตัวเรานะคะ ว่าเรามีธาตุอ่อนหรือธาตุแข็ง ธาตุอ่อนคือหมายความว่าถ่ายได้เองโดยที่ไม่ต้องพึ่งพาลูกสวนไม่ต้องพึ่งพาการดีท็อกซ์หรือไม่ต้องพึ่งพายาระบาย คือถ่ายอยู่แล้ว แล้วก็อาจจะเริ่มต้นด้วย สาม แคปซูล หลังจากนั้นนะคะ ก็ทานต่อเนื่องกันสักสามวัน ดูหน่อยว่าหลังจากทานแล้วเนี่ยวันรุ่งขึ้นถ่ายไหม สามครั้ง คำว่าสามครั้งหมายความถึงว่าถ่ายครั้งแรกเขาจะออกมาเป็นตะกันเหนียวอาจจะมีกลิ่นฉุน สีเข้ม หลังจากนั้นประมาณครึ่งถึงหนึ่งชั่วโมงเขาก็จะถ่ายอีกครั้งหนึ่งอันนี้คือเขาจะเหลวลงหน่อยหนึ่ง พอครั้งที่สามจะออกมาเป็นเหลวเหมือนน้ำแต่ไม่ใช่ท้องเดินนะคะ เหตุที่เป็นอย่างนั้นเพราะว่าตัวสมุนไพรที่อยู่ในธรณีสันฑฆาตที่มีอยู่มากมายเนี่ยเขาจะเข้าไปทำหน้าที่ในการสลายไขมันที่จับเกาะอยู่บริเวณผนังของลำไส้ใหญ่เนี่ยสลายออกมาให้เป็นของเหลว ดังนั้นค่ะการที่ถ่ายแบบนี้จึงไม่ทำให้มวนท้องไม่ทำให้ปวดท้องแล้วก็ไม่ได้ผิดปกติอะไร บางท่านอาจจะถ่ายถึงสี่ครั้ง แต่ไม่ได้หมายความว่าเช้ากลางวันเย็นนะคะ ถ้าตรงนั้นมันก็คือแสดงว่ายังยังไม่ใช่ ถ้าจะใช่จริงๆแล้วได้ผลดีจริงถ่ายสามครั้งในเวลาที่ไล่เลี่ยกัน ที่เป็นอย่างนั้นจะบอกเลยว่าธรณีสันฑฆาตหรือสมุนไพรไทยนี่แหละค่ะที่มีคุณภาพ เขาจะเป็นสมุนไพรชนิดที่เราเรียกกันว่า มีความสามารถพิเศษ คือรู้ปิดรู้เปิด หลังจากที่ถ่ายเสร็จแล้วเนี่ยทุกอย่างก็คือจะเงียบสงบก็จะนิ่งไป จะไม่ทำให้เราปวดมวนหรือว่าเอ่อทำให้แบบกระปิบกระปรอยจะไม่เป็นอย่างนั้น เขาจะเป็นมื้อเป็นคราวจัดการตัวเองได้เรียบร้อย เมื่อเสร็จแล้วก็คือจบ หลายท่านโทรศัพท์มาถามนะว่าเอ๊ะถ้าทานไปแล้วเนี่ยปรากฏว่ามันยังถ่ายไม่ถึงสามครั้งนี่แปลว่าอะไร ก็อยากจะบอกนะคะว่า ถ้าคุณทานธรณีสันฑฆาตไปแล้วนะคะ ตามธาตุที่คุณคิดว่าเป็นแล้วมันเกิดถ่ายแค่ครั้งเดียว นั่นแปลว่าตัวยาที่คุณทานเข้าไปเนี่ยมันยังมีปริมาณสารสำคัญที่ไม่มากพอที่เขาจะเข้าไปทำหน้าที่เขาได้อย่างสมบูรณ์ วันต่อไปเพิ่มหนึ่งแคปซูลค่ะ แล้วถ้ายังอีกไม่ครบสามครั้งนะคะ วันต่อไปเพิ่มอีกหนึ่งแคปซูลจนกระทั่งถึงห้าแคปซูลโดยประมาณไม่เกินกว่านี้ ยกเว้นว่าในบางเคสนะคะที่เป็นผู้ที่มีปัญหาในเรื่องของระบบขับถ่ายมากแล้วนานเนี่ยก็อาจจะต้องมีการพิจารณาเป็นเคสเคสไปนะคะว่าบางท่านอาจจะมากกว่านี้จะเป็นมากสักแค่ไหนอย่างไร ก็จะต้องมีการติดตามกันตลอด มีการคุยกันนะทุกวันได้ซ้ำไปว่าควรจะต้องดูแลอย่างไร อาหารเป็นยังไง ดื่มน้ำเยอะไหมนอนดึกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีส่วนประกอบหลายๆอย่างเข้ามาเกี่ยวข้อง ดังนั้นค่ะถ้าเราทานธรณีสันฑฆาตในปริมาณที่เหมาะสม คุณจะสามารถที่จะมีสุขภาพที่ดี แล้วก็ระบบขับถ่ายที่เป็นปกติ แล้วก็ไม่ต้องทานตลอดเมื่อดีขึ้นหายแล้วสามารถหยุดได้ หรือถ้าคิดว่าเรายังมีวิถีชีวิตเหมือนเดิมๆอยู่ ยังกินอาหารที่มีไขมันเยอะ ยังกินเนื้อสัตว์แยะ อาจจะเป็นว่าสักอาทิตย์ละครั้ง หรือสิบวันครั้งก็ได้ ไม่ได้อันตรายอะไรก็สามารถที่จะทานได้ แล้วพบกันในคลิปต่อไปกับสมุนไพรดีๆที่อยากแนะนำค่ะ สวัสดีค่ะ